อ่ะลืมถามไปครับว่าวันนี้เมนูอะไรครับเชฟ
อ๋ออันนี้ เกมง่ายๆเลยเมนูง่ายๆหมูผัด กะเพราครับ
เฮ้ยนี่ต้องเป็นเตาอย่างนี้เหรอ
ครับมันต้องเป็นเตาถ่านนะความหอมของกระเทียมพริกไทยพริกสดเนี่ยมันจะ นี่เล
อืม
ย
โหดูดิครับ ถ้าโทรศัพท์รับกลิ่นได้เพื่อนๆคงต้องเห็นนะว่า ภาพที่เห็นกับกลิ่นที่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันข้างเดียวส่วนมาก พริกก็ได้พริกไทยก็มี
ไม่ธรรมดามันต้องพริกต้องหนักกว่านี้หน่อยเพราะว่าไม่มีคนจามไง
แวมแวมแวม
ปกติก็มีคนจามครับ
เทียบได้ครับ
หมูค่อนข้างจะสุกง่ายครับหมูค่อนข้างจะสุกง่ายครับ เพราะหมูสไลด์
อืม
แต่พอหมูเริ่มเหลืองเนี่ยถ้าหมดจากความเป็น ความแดงของหมูเนี่ยฮะ
อืม
เนี่ยอันนี้ถือว่าสุกแล้วอันนี้นี่มีบางชิ้นยังไม่สุกเห็นไหม เราก็แผ่เขาเข้าไปไงเราก็นั่งเนี่ยชิ้นนี้ยังไม่สุกเห็นไหม แล้วก็แผ่เข้าไป คนลงไป ให้เขาแผ่ออกมาก่อน
อืม
เนื้อตึงๆพอเนื้อหมูตึงๆแสดงว่า บางส่วนที่มันขอบเหลืองๆหน่อยเฮ้ยน่าสุกแล้ว หมูแดงๆนี่มันก็น่าจะสุกแล้วหมูสุกง่ายมาก
อืม
อันนี้เริ่มสุกแล้วนะครับหมู เนื้อหมูเริ่มสุกแล้วครับ อันนี้จะเผ็ดน้อยครับเผ็ดน้อยกะเพราเผ็ดน้อยอันนี้ตามด้วยนี่ครับ มันหอยครับ
อืม
นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับหมดพอดี อย่าไปใส่เยอะใส่เยอะมันจะเค็มแล้วมันก็น้ำมันจะเยอะ
มันสีทำให้สีเปลี่ยนไปไหม
ทำให้สีเปลี่ยนไป
อืม
นิดเดียว
แล้วได้สอนใครมั่งเนี่ยเวลาผัดกะเพราเนี่ย
อ๋อไม่เคยสอนใครเลย เพิ่งจะเป็นแบบคลิปแรกเลยเพราะว่าธรรมดาไม่ค่อยอยากโชว์หรอกเพราะต้องโชว์มากกว่านี้
ชอบอันนี้มาก
พวกกุ้งวุ้นเส้นพวกอะไรพวกนี้โอ้โห
ฉันได้พูดแล้วนะ
ทำเอง
ดับต่อไป
ไม่ใช่เละตอนผัดแต่ตอนที่เรากิน
ถ้าชอบแบบแห้งก็ เดี๋ยวขอตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง เพราะน้ำตาลเนี่ยมันจะลดความเค็มของน้ำมันหอย เดี๋ยวยิ่งเราตัดน้ำปลาปุ๊บยกขึ้นปุ๊บ
อืม
มันจะทำให้เค็มไง
ครับ
นี่ขออนุญาตตัดน้ำตาลนิดนึงครับ
นี่เป็นลักษณะการตวงอย่างเชฟนะก็จะตวงด้วยอุ้งมือแล้วก็โรยไปนะฮะ
นี่เป็นไง
ครับ
ไหนบอกกลับบ้านแล้วไงคุณ
เดี๋ยวเราเติมรสดีหน่อย
ยังครับ
อยู่ตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวผมไปหยิบเองครับ พอดีหมูเนื้อหมูตึงแล้วล่ะ
ตอนนี้เราไม่ได้
ขอรสดีหน่อยนะรสดี
เฮ้ย แสดงว่าโกหกผมดิ แสดงว่าโกหกผมดิ
รสดี แล้ว ก็ในรสดีก็จะออกเค็ม
บ่ายอะไรบ่ายสาม
ก็นั่งร้านน้องขวัญไง
วนหนึ่งรอบ
เสียงดังนิดนึงเสียงดังนิดนึง เราไม่ได้มีไวเลสมาให้
ทีนี้นะ
เดี๋ยวดูสีสันก่อนจะเสร็จครับ
เป็นไงครับสีสันเป็นไงครับ
มันได้เลยมันใช่เลยเนี่ย
นี่หมูนะอะไรถ้ามองคล้ายๆไก่ก็ได้นะเพราะมัน
จะกลิ่นมันได้อะมันมาแล้วมาแล้วกลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว
แล้วผมอาพี่ก้าว
เพื่อนๆดูนะ
เขาบอกเราเป็นเพื่อนกัน
มันได้เลยเนี่ยเพราะว่า
เราเป็นเพื่อนกัน
มันได้เป็นทั้งกับแก้มและเป็นทั้งกับข้าวเลยใช่ไหมเชฟ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ได้ทุกอย่าง
ที่มันจะง่ายหน่อย แล้ววิธีการใส่กะเพรานะครับ
น่า
เติมกะเพราไปเนี่ย เราต้องดูปริมาณไงฮะเวลาเราคนไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราขึ้นเลย เนี่ยกะเพราเยอะเกินไปก็จะดูเขียวมากเกินไปดูสีสันไม่น่าทานไง
อืม อ๋อ มันจะกลบกลิ่นมันจะไม่ความไม่อ๋อ
ครับครับครับใช่ใช่ถ้าของมันพอดีกัน balance กันปุ๊บมันจะดูสวยงามครับ
เอาว่าร้านที่ผมออกข้างถ้าเป็นพี่ก้าวจะเป็น
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
โอเคโอเคโอเค
แล้วตอนที่เจพีมาผมบอกว่าพี่ก้าว
โอ้โห เดี๋ยวเขาจบคลิปไว้นี่ก่อนนะโอ้โหสุดยอดเลยเชฟ
ครับครับ
รอชิมครับ
แล้ว